มาดิ28มาดิ35มาดิ63มาดิ มาดิ มา เอา <laughs> อะไรวะ นี่กดเล่นๆนะ <laughs> สวัสดีทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมมาอยู่ในเกม Jungle Delight นะครับผมของค่าย PG เมื่อกี้ผมลองกดแบบขำๆแบบว่า แบบไม่พูดไม่มีปี่มีขลุ่ยก็มา609 บาทคือกูงงไปเลยแบบจบคลิปเลยนะปะวะ <laughs> นะสวัสดีทุกท่านด้วยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดมือดีกว่าไป อุ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยมันรัวจังวะ518เฮ้ย what the fuck ฮะ คอดเฟี้ยวเลยกำไรมา ไม่พักเลยว่ะ รอจังหวะป่าวะมันต้องรอจังหวะว่าเอ้ยมันถือแอปเปิลแล้วโอ้ไม่ทัน ต้องรอกดตอนมันถือแอปเปิลป่าวะ <laughs> เป็น trick เอ้ยกล่องมาแล้ว เอาไม่แจกเหรอโอ้มึงเอากล่องไปไหน เออมาแล้วครับผมมาแล้วแอปเปิลแอปเปิลโอ้ย392โอ้โหทำไมวะมันน้อยกว่ารอบแรกนี่วะโอ้ยแต่มันก็เยอะนะเพราะ bet 3โอ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยเอางุ่นอันนี้แพงสวยไปเลย413มาอีก140โอ้ยกล้วยมันแพงว่ะ ฮะ กล้วยมันแพงวะ มาวายกับ scatter แต่อยากเข้า scatter วะอยากรู้ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงวะไม่เคยเล่นเลยเกมนี้แบบว่า คือแบบผ่านตามากกับเกมนี้คือไม่ได้สนใจแต่เมื่อกี้คือก่อนเข้าดูคือเห็นคนเล่นแบบ 3,700 ก็เลยต้องเข้ามาลองดู แต่ทีนี้กดไปกดมากำไรหายแล้ว นะฮะ มาก็โอ้โห8 บาทกูจะลองนะมาอีกแล้ว12 บาทนะ แต่เกมนี้ไม่มีคูณว่ะไม่มีตัวคูณว่ะ แต่อยากรู้เข้า scatter มันจะเป็นยังไงเข้าใจปะ กดจนเข้าเลยไหมกำไรช่างมันจะกดให้รู้เลยไหมให้ท่านผู้ชมรู้เลยไหมว่าแบบหน้าตามันเป็นยังไงเอาปะ อย่างนี้เราต้องลด bet ไหมอะ <laughs> นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย มึงไม่แจกกล่องแล้วเหรอเฮ้ย ฮะ โอ้โหมาทีละกล่อง มา70มันเรียกว่าอะไรสกังปะไอตัวเนี้ยหรือว่าอะไรสักโอ้มาแล้วครับผมแจกกล่องไปเลยโอ้โหแอปเปิลไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เอ้าเฮ้ยแอปเปิลแถบบนล่ะฮะ อ๋อมันต้องอ๋อโอ้โหต้องตรงนี้มันต้องแบบเป็นแอปเปิลเนาะกูจะลองมาอีกแล้วนะจังหวะอุ้ย ไม่แพงปะวะโอ้โห ผมไม่น่าทักเลย What the fuck แพงนี่ต้องสับปะรดฮะสับปะรดแพงกับเชอรี่นะฮะ เอ๊กดมือทำไมนะ auto ก็มี เพื่อความดิบเพื่อความดิบไง มาแล้วผม210 บาทโอ้โหบอกแล้วว่าแอปเปิลมันแพงมาลุ้นมิล โอ้ยเหี้ย โอ้ส่งโอ้ยกล้วยโหดโอ้ยยังไม่เข้าวายถ้าเข้าวายทุก มาโอ้ยแอป โอ้ยไออะไรนะมันชื่ออะไรนะ มัน ลืมชื่อแล้วมันคือชื่ออะไรวะไอ มาครับผมมีลุ้นอีก2ช่องสักเอาไปไหนอะ ฮะ ไปไหนอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลยผ่านมาแน่ มาเม่ เกือบแล้วโอ้โห ไม่ให้คุณลุ้นเลย มาครับผมลืมชื่ออุ้ยก็แตกเยอะอยู่นะ ยังไงวะ อันไหนกากสุด อันไหนกากสุดฮะ นี่เข้า scatter เหอะกูไหว้ละมา กูไหว้ละ เวฟดีชมไปแล้วนะชมไปแล้วนะกูชมไปแล้วนะ กูชมไปแล้วนะ กูชมไปแล้วนะยัง scatter ยังไม่ลง scatter ยังไม่ลงยังไม่ผ่านหน้ายังไม่ โอ้ย มาอีกแล้วนะผมยังว่านี้กูเริ่มทอน โอ้ รู้แล้วเมื่อกี้จะเป็นไฮไลท์ <laughs> เอาให้ลุ้นแบบเยี่ยวเหนียวกันไปเลยนะครับผมกล้วย3อัน35 บาทนะฮะ อะไรน่ะอะไรมึงก็ นอกจากไม่เข้า scatter แล้วมึงก็ไม่แจก มาครับผมจังหวะนี้เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้โห scatter เลื่อนผ่านหน้ากูไปแบบเฮ้ย ต่อยกูเลยมะ แม่ รัวไปแล้วครับจังหวะนี้รัวไปแล้วเอาแบบโทโบไหม โอ้เงินกูจะหายไวไปหน่อยปะล่ะถ้าโทโบอ่ะจะไปรออะไรอ่ะมาครับผม140พระเจ้าตากปุ๊บมาปั๊บ โอเคครับผมกล่องมาหูอุ้ยมุมหยีดี เดี๋ยวเราติดก็เฟี้ยวอยู่ก็เฟี้ยวอยู่มา โทโบไป50รอบไป2 chapter ไม่ต้องลุ้นเลยไปแล้วผมกล่องโอ้ยกล่องแบบนี้ โอ้โหกูตัดผม มาดิ28มาดิ35มาดิ63มาดิ มาดิ มา แม่ เฮ้ย เอาหน่อย โอ้โหมาผม385ครับอมกล้วย มาอีกแล้วครับผมพร้อมกล่องอุ้ยทำไมกล่องให้แบบนี้ล่ะฮะโอ้โหเกือบ500 บาทโอ้โห แม่ผมเนี่ยจริงๆผมควรเลิกนะแต่ผมมักอยากเข้า scatter ให้ท่านผู้ชมดู นะฮะ420ไม่ก็โอ้โห2 scatter ไม่กูลุ้นเลย คือมาถึงลง3เลยไม่ได้เหรอมาครับผมกล่องสุ่มแอปเปิล140กล้วย105กล้วย35จะหมดอยู่แล้วเฮ้ย ยังหมดไปกี่รอบแล้วเนี่ยเป็นร้อยแล้วมั้ง แม่ เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ยมันนานไปแล้วนะ10 ที17 ทีสุดท้ายมึงไม่แตกสักบาทเลยเหรอโอ้โหบาทนึงก็ไม่ให้กู อยากเลิกดิ ไม่80 ครั้งปฏิบัติ ดูดิกูจะได้เข้าไหม scatter กูจะได้เข้าไหม กูได้เข้าโบนัสไหม โอ้โห ไม่ลุ้นเลยโอ้โห105มาอีก28มาอีก แม่ กูไม่น่าทักปุ๊บแม่งไม่มาเลยนะครับผมแม่3ตัวมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะ ลงมาเหอะกูไหว้แล้ว โอ้โหลงมาทุกอัน ทุกอันจริงๆอ่ะ กล่องอีกแล้ว พร้อม scatter ไป100โอ้โห105ก็เท่านั้นอ่ะ ก็เท่านั้นอ่ะ กูหวังแค่ scatter แค่ scatter เอาให้หมดเลยไหมแหละทุนกูอ่ะฮะ ฮะ เออเอาที่สบายใจ สงสัยไม่เข้า ไม่เข้านี่กูเศร้า โอ้โหเพื่อคนดูขนาดนี้ เข้าเหอะเข้าแล้วก็แตกสัก10,000นะ นะไม่ได้รีบไม่ได้เร่งเลย ไม่ได้เร่งเลยจะไปนอนแล้วเนี่ย ตี 1แล้วเนี่ยฮะ <laughs> Jungle Delight นะครับผมเกมนี้ยังคลิปยังไม่จบ <laughs> มาอีกแล้วกล่องเวนตะไลอุ้ยกล่องเยอะอยู่นะเชล และเชลลี่อยู่ข้างล่างมึงไม่ไป แม่เฮ้ย big win 1,200เอ๊ะ big win หน้าตาเป็นไงวะ แล้วมันเข้า big win ได้ไงวะ หยุดก่อนได้ไหม เอา กูก็หลงโอ้ย350 98กูก็หลงดีใจรู้ว่ากูเข้า scatter กูเข้าโบนัสนะเมื่อกี้อะ เอาเข้าแค่เข้า big win ให้ชาวบ้านให้พี่น้องดูก็พอแล้ว นะ scatter อุ้ย เฮ้ยมีไม่ได้สักบาทด้วยเหรอ กูไปต่อไม่เป็นเลยจังว่าอันนี้ <laughs> อยากเลิกแล้วอะ <laughs> นะฮะ Jungle Delight ฮะ โอ้โหกูกด2โอ้พอ คือจริงๆอ่ะมันกำไรเว้ยแต่เพียงแค่ว่าผมอยากเข้า scatter หรือเข้าโบนัสให้ทุกท่านดูนะครับผม ก็ด้วยความโลภนั่นแหละเพราะว่า มาช่วงต้นแล้วมันแตกเลยโอกาสที่จะแตกต่อมันก็ยากนะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณผู้ถูกวะในการรับชมนะครับผมให้ทุกท่านได้ไปลองเล่นเองนะครับเผื่อว่าทุกท่านจะดวงดีมากกว่าผม ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ลิงก์ที่ผมเล่นก็ฝากไว้ที่ ใต้โพสต์แล้วด้วยนะครับผมทุกท่านยังไงไปเติมแน่แน่มองหน้ากูมึงมองหน้ากูใช่ไหมมึงมองหน้ากูใช่ไหมขอดอกหนึ่งเถอะเว้ย ขอดอกหนึ่งเถอะเว้ย เฮ้ย ขอดอกหนึ่งเว้ย เออกูเลิกก็ได้โอ้โห นะผมก็ฝากคุณด้วยครับผมกับเกมนี้เงินกูไหลหมดแล้ว นะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะสวัสดีครับ